เริมเกิดจากไวรัสที่ฝังตัวอยู่ที่ปมประสาท เมื่อไหร่ที่ร่างกายอ่อนแอ พักผ่อนน้อย เริมจะปะทุขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนบริเวณที่เป็น เกิดตุ่มพอง มีน้ำใส และมีอาการคันร่วมด้วย คุณทราบไหมว่าปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกิฟฟารีนเบต้าพลูคาว อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของสมุนไพรพลูคาวของไทย ผสานกับเบต้ากลูแคน ซึ่งสกัดจากผนังของยีสต์ สาหร่ายและเห็ดจากเยอรมัน ซึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี้สามารถยับยั้งเชื้อไวรัสได้หลากหลายชนิด รวมถึงเชื้อไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุของเริม และเชื้อไข้หวัดใหญ่ เอช วัน เอ็น วัน นอกจากนี้กิฟฟารีนเบต้าพลูคาวยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยในการแบ่งตัวของเซลล์เม็ดเลือดขาว เพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายและตรวจจับสิ่งแปลกปลอมที่ฝังอยู่ในร่างกาย ช่วยลดอาการภูมิแพ้ และยังมีฤทธิ์ในการต้านเซลล์มะเร็ง ต้านการอักเสบ ต้านเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และยังช่วยขับปัสสาวะด้วย
ต่อต้านไวรัส และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลูคาวสกัดผสมเบต้ากลูแคน กิฟฟารีนเบต้าพลูคาว